ข้าเจ้างามเนาะแบบว่าชมเจ้าหวานนะบ้าเรือนวใดหวานกับงามพี่น้องเยเนาะสุดยอดเลยขีเข้าเราทีป้อทำนี่ถุกปีป้อชมเจ้าอันนี้หวานแล้วนี่ใส่ฟ้ากายนี่ก็ับนั่นเอาเออเออเอจิ้งหน่อยนี่ก็เกี่ยวแล้วพี่น้องเยเนาะเจ้ากับเกี่ยวเป็นบ่รับเป็นอยู่เนาะเก่งอันนี้ใช เอากาบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC b r ส z i l ทุกคนเด้อบว์วีอยู่ในและกระต่างประเทศพี่น้องเลยเนาะเอ่อื้นนี้พี่น้องเลยเนาะ พอน้องสายผ้าเป็นกำลังใช้ทางเข่าของฮัมโอ้กำลังชีเห็ดแย่งอันนี่ยนะเข่าเจ้างามเนาะใส่ผ้าเนาะเข่างามครับกะลิโอ้กำลังชีร่างถวยบ่โอ้สูบขันเนาะงามจ้ะเนาะง่ายอันนี้สบายดีเด้อพ่อหลาเด้อโดย ล่างโคกแกงนราไหมบอ๊ะพี่น้องเออน้องเจ้าอาบน้ำนั่นนี่นะครับอ,อันนั้นคือยังแฉนะ่ยปล่อยป,าปลาบอ๊สูบง่ายเนาะน้ำมแล้วนาะพี่น้องสูบง่ายดี่รอ,อ,อกำลังล่างโคกพี่พพน้องนะฮะ พยายามหมดนะครับหมู่เจ้านอนนำกันบน่เพิ่นเพิ่นชื่อยังกันหน่ะนะนูนาชื่อยังก็นูนาข้าวนูนาบ่าอเออนอนนำกันตลอดบ่ใช่ปะนอนสอคืนเพิ่นท่านั็มานอนสองคืนนี่นอ,อ๋อ้าพ่อแม่เพิ่นบ่ว่าเพิ่นบ่เพิ่นมานอนนำเจ้านอนแต่นอนแหละอืม เบิ้งน้าบ่าวนิบไมมเนี่ยเนะเาะอ่าโครนุญาตในนั่นหนึ่งเอบมา,าอยู่ในบ้านนี่มีงานบุญบ่บุญยังไหนชงเือชงเฮือโอ้มีจากเมื่อชุมเจ้าไปแม่เรียบร้อยแล้วไปยัง,งอมเอินแข่งบ่งโอข้ขากแลวชะนาะ พี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นมีงานอยู่นี่เน,นาะงานบุญช่วงเฮือพี่น้องเอ๋ยอยู่บ้านน้องอันอยู่อยู่มองดองเห็นปปส่ยฟะโอ้อ่าๆพี่นอ้องหนึ่งข้าวแล้วบ๊อบัฮมฮะหนึ่งยังบ่ทันซุกบ่บ่าวยาวพนแกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้พี่น้องเอยเนาะอกหน,น,น, <ไป S 2> น่อไม้ไล่มื้อนี้น่ะกินชีเมอร์บ่าวยาเหมือนนี่ แซ่บบรสิมเมอร์เาเนส่ฟ้า,าเราแกงเห็เจ้ากินจักเถืออ่อเลยเป็นแกงให้กินแบบ <c oughs> แสบเลยเนาะช่องเถื่อแล้วเป็นพวกตําพวกยังเราตํามห้กินอยู่บ่พวกตั้บะคอมมูหุงนี้น,น,นนะ่บ,บได้เคยตํบ่ตเจลกิกน,นาอา เข่าเจ้างามเนาะแบบว่าชมเจ้าหวานนะบอลเรือแนวใดหวานกับงามพี่น้องเยเนาะสุดยอดเลยเข่าเราทีบ่ะทำนี่ถูกปีบอชมเจ้าอันนี้หวานเอานี่แต่ฟ้ากายนี่ก็ับนั่นเอาเออเออเอจิ้นหน่อยนี่ก็เกี่ยวแล้วพี่น้อยเนาะเจ้าเกี่ยวเป็นบ่ครับเป็นอยู่เนาะเก่งอันนี้จะ มีลูกชายแบบนี้คือจะคักพี่น้องเลยเนาะมีแต่ลูก้อยิงพี่น้องร่างถั่วอยู่บสรชวนเด้อวันสวนเด้อสบายดีเด้อโดยเบิงบักลาพ่นอันนี้อยู่ร่างถั่วร่างบวงอยู่จูบให้ใช้ผ้าก่อน อันนั้น FC FC เพิ่นมาหาเพิ่นมาหา FC เบายหาอ่าล่างถ้วยสิไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ,เอ,เอ้ยเนาะอ่ะกะากะละมังพร้อมเนาะใส่ฟ้าเนาะเจ้ากะล่างคมเมอร์บันี้บ่ครับเออเก่งเลยพี่น้องเอ,เอ้ยเนาะยอมรับกันเลยเนาะ หายากไดพี่น้องเด็กน้อยสิขยันแบบนี้ນะสายฟ้าเก่าปีพี่น้องหรือว่าเกາาขวบนั่นแหละเนาะปีหน้าเดือนเใดน,ดนะเจ้เกิดสายฟ้าเออแต่ฮูว่าเปีบ่อ่ะจุ่มเจ้าอาบน้าบังลมนีม่บ่หนาวดอ พี่น้อยเนาะมันบางเข่าอยู่เบิดเข่านี่กับชีนาวและบาดเนี่ยเพราะว่าเป็นไข่มดฮะหมูนทวีเป็นไข่มดเป็นยังคือไข่เออจุดดีกือไข่เป็นตาแรกหนึ่งเป็นน้ำอากาศมั้งมาแล้วปะโอ้ย่างมันตักมันนี่เราไปตากแดะชิ้นเดียวบอลร่างบนเลยหมอแถวนี้พี่หน่อยเนาะ หมอตัวได้บอกเพรมันอันนั้นมันบอกเป็นยังไงบอกก็ได้อันนี้อันนี้นนนชุมเจ้าเอาเห็ดกินบอหนี่ก็ได้ครับหมอน้ำเจ้านะบอไม่ได้โต่งโตงน้ำเชื่ออ่าไม่หน้อเยเยนาะอันนี้อาศัยโต่งน้ำพ้นนะใส่ปลาน้ำเจ้าเออ อ๋ออยู่เนาะมันเป็นหมอ้อหม้อเวียดนะเนี่ยนานบาวะ mm hmm. ่ะหน้านก็สิอุ่นค่ะยุมันมีอ่านี่บังลมไว้อยู่นี่ต้นเข่าเนี่ยพี่น้อยเนาะเข่าเราเนี่ยเพราี่แห้งเลยเก่า mm hmm. <9 S 2> อันบอกพอเกี่ยวแล้วพี่น้อยเนาะ mm hmm. คือเข่าเจ้าแท้นี่นะ่ะ ใส่ข้าวเจ้าบ่ข้าวใส่เขา่า,ขาสิบเอ็ดเออข้าสิบเอ็ดชำกันในหน้าข่อยนะหน้าข่อยกับกำลังแซมนี่แหละเขี้ยว,ว,วแบบนี้แหละพี่น้องเอ้เนาะแมว่ามใบเหลืองๆค่ะใบเลืองๆค่ะก,ก่อนเนาะเอ,อะเะ๋อโต้มายัางย้งบานลุดเอาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เก่งเฮงหรือสายฟ้าเลยหน้าแยมนี่มันสูบ่ายอยู่กภาวดเนาะเพราะวาน้ำมันผลหักแต่เป่าสูบเอามือเดียวสูบอยู่ทีนึงเลยเรียบร้อยเป็นบอยแล้วแล้วไปไป,ปนหน่อยเนาะ ปั๊บมักชิปอืมเอเอน้องสายฟ้าพี่น้องเอ้ยสิเข่าเป็นบ่เจ้าสายฟ้าโอ้สิเข่าก็เป็นเก่งเลย Trang nào mày Bó tóc Uuuu oh, ơi mày bảo nhau Sự dọn hang nè Mèo, mèo chắc tố nè Tớ đeo nè bò Phía nông Lột nhám lái đi Phía nông giọt đi อางาเงวเงาอยู่ปอลมผัดเข้าโอ้สิกได้เลยบานนี่มันอายแหละพี่นออ้องเอ้ยเอาพี่น่อเงยเนาะตอนนี้ก็ใส่ฟ้าเราสิกเข้าโอ้ระบ,บ้ายังสิกโบกเป็นได้ใส่ฟ้าเยเจ้าเป็นเชยนาาเนาะจ๋าเนาะ หนึ่งกินเองตลอดเน,ะนะเาะแม่นบลุ่งละมุนแบบนี้เลยพี่น้อยเนาะหอมกุ๊กกุ๊มเข้าไหมบ่เนี่ยนะหนยเข่าบอลลี่ซื่อมะเออพี่น้อยเนาะเข่าบอลลี่ซื่อมาให้หอมกุ๊กกุ๊บหวานพี่หน้อยเนะเานเนะเม่นบลหมูเจ้ากินนี่นะไปพูดแล้วไปอาบน้าบ่เนั่นนะ <ม>ไอไก่เจ้าจักต้นน่ครับออโอ้มีแต่ต้นน,นิดหนอยเนาะไก่ไก่แจ้วว่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะสิบเขาแล้วเรียบร้อยพี่น้องมาเกลือไก่บานนี่เสเห็นมา มีตัวนี้บ่ไก่เจ้าเลยบ่อันนั่นมันเป็นไก่ต่อบ่อันนั่นน่ะอือไปต่อไก่ป่าก็จะขักพี่น้องเลยเอ้าก็จะคันดีว่นี่นะโอ้สุดยอดเลย,ยจองโตช่องโตบ่อือตัว,วตนหนึ่งตัวน,นั่นเนาะอันนี้ลูกลูกไก่ตัวน,นี้บ่สไซฟ้า ันน่องในแน่ในได้ในไล่ในเนาะโอ้บัตรมันใหญ่นี่ยขาดแล้วพี่น้องเอ้ยงามจูงามจูตัวหย่างละโบแมนเฮ้ตัวหย่างละโบแมนตัวหย่างวันนั้นนะอืมโอ้ยโยโอ้ยโยอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวมันก็เก็บกินเองมันเนาะ กินข้าวแรงกับแกงน้ำม้แล้วนเนื่ยเนาะใช่ไหมเนาะแกงน้ำม้บากยาวเพื่อนและพี่น้องเอยเนาะแซ่บแท้ฮะเป็นยังเป็นผีเป็นผีใช่ๆช่เนี่ยแกงน้ำม้แล้วเรากินหมดได้เนาะกินหมดได้ก็กินอย่างอื่นต้มหมี่ต้มยังไปก็ได้โอ้หอมเลยพี่น้องเอยเนาะแกงน้ำม้บากยาวเพิ่อนจะกอนเลยจะซีบอะไร ngon nó, Mắm cúc thì đâu nó, đó mà nhắn này hả Mình thua nhắn này nè Thua này Ờ ừ. Lột ลดไลน์รีพี่หน่อยเนาะวนวันวนวันอยู่เนาะมันซุกแล้วบันี้เขานะพี่เต็มไปสวยรถหนุ่มเบาอะฮะ้าทีเฮ้ยโอ้แล้วแล้วในเรื่องแล้วหล่อหอนแห้งเลยอือหืออืมนุ่มแล้วนุ่มแล้วนุ่มแล้วมันมันดันเขาเย็นก่อนเขาเย็นยังก่อนไง เขาเย็นยังยก้อนใหญ่โอ้สมพอดีกับมีเนาะอยู่ในนาไออยู่ในอันเทียงนาเราเนี่ยน้ออะไรเนาะสมมบบพอดีเนี่ยว่ขาขังเด้น,น,น,นี่มันแก้วเป็นหัวแล้วปะมปมไม่ไพ่ปลูกมันในขั้วปลูกต้นทีทววางไพ่ของคุณชื่อวางได้มันระเบิดจะหัวเด้อบึ้มเด้อ อ่พี่น้องเยจูดขยะพร้อมเนาะบรรยากาศยามแดงๆพี่น้อยเนาะผ้าเบิ่งน้องสายฟ้าเพิ่นทำความสะอาดอถ้วยพี่น้อยเนาะล่างถ้วยล่างบ่วงเนาะแล้วก็อันนี้ข้าวเนาะช่วยข้าวน้องนิ้วสบายดีเด้อเนาะอ่ากำลังอ่าที่ละ

ตากันได้มันยังบดอันนั้นเลยมันยังบดแตกนนตลเลยค่ะน่าตรายเนะเราเราต้องกินเข่าก่อนอันโมเจ้านะเราเป็นไข่ปเป็นบอน้บเบามียอยูา่ากินเข่าต้องกินยาแม่นกินเข่าก่อนจะก,กินยาคอยมียาให้กินเราจะกินอยู่บ่กินต้องกินบ่ มิแบ็คเซลพี่น้องเอ้ยเนาะาขอโตแล้วพี่น้องเนาะอยู่ดีมีเองบระจุหทุกคนเนาะเจ้าบู้ถ่ายงูกินครับบอบมเป็นยังเนาะอันเดียวจังบาดไม่เนาะมันขำแล้วขอโตเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอพูดละลายทีเป็นกำลังใจให้โดยกินข่าวก่อนเนาะกินเข่านำกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแกงนราไม่หรอใช่้า แกงหน่อไม้บาเยาวเหรอเนาะแกงหน่อไม้เนี่แรงๆพี่น้องมีผักบงปลูกแถวนี้ก็ชี้คักอ,อยู่เนะานะสายฟ้าเนาะอ๋อยังออโมอันนั้นเนาะมันกำลังในนออยู่นเนาะพี่น้องเอย๋ยนะเพิน่นนี่แหละเจ็บขยุงขยะจูดพี่น้องเอ,อ๋ยเนาะใช่เออนี่กินกับแกงหน่อไม้นี่ขางแล้วนี่ยผักบงนี่นะ<ม>อือคือว่าสุดยอดแล้วนี่นี่นี่เนาะ Ô oh, hiệu mì... à, ừ. ừ. oh, ơi này. A bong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 . năn bong. năn bong. A này A này A bong. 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 A เอาไปใช่พี่น้องเยเนานะขอโตแล้วเดี๋ยวจงังพ่อ,อก,กันกิ๊หน้ากิ๊บหน่าเนา,นานะน้องสายฟ้านะเาานาะรำลาเลยได้พี่น้องเด้นะเอเนาะไปสบ,บายดีบังละสบ,บายดีสบ,บายดีเด้อเอฟซี FC, ทุกคน